สวัสดีทุกคน วันนี้ฉันจะพาทุกคนมาดูการกินของเจ้าเสี่ยวไป๋ว่าทำไมเขาถึงอ้วนเอาอ้วนเอาในแต่ละวันนั้น ดูจากการกินน้ำก็ไม่ใช่เล่นแล้ว เขากินน้ำค่อนข้างเยอะนะ เจ้าเสี่ยวไป๋นั้นเวลากินข้าวเขาจะซวบเอาเข้าคำหนึ่ง เคี้ยวแค่ 2 ถึง 3 ครั้งแล้วก็กลืนเลย และเขาก็เป็นแมวที่กินค่อนข้างเร็ว เราไม่รู้ว่าแมวบ้านคนอื่นเป็นเหมือนแมวบ้านเราหรือเปล่า ดูสิ เขาแทบไม่เคี้ยวเลย กินเอากินเอา แล้วเช้าวันต่อมาคืออากาศก็ร้อน แกเข้ามานอนในห้องน้ำ โอ้โห ห้องน้ำบ้านคนอื่นเขาด้วยนะ เลือกที่นอนได้ดีมากค่ะ พอดีกับตัวเป๊ะเลย ช่วงนี้ก็จะว้าเหว่หน่อยในตัวฉัน เพราะว่าแมวไม่ได้ขึ้นไปนอนด้วย แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ให้เขานอนอยากแบบที่ที่เขาคิดว่ามันเย็นนะ ให้เขานอนไปเถอะ โอ้โห แล้วดูเจ้าเสี่ยวไป๋ฉัน ทั้งท้องทั้งตัว พอตกเย็นกินข้าวเสร็จนะ นางก็จะมาอ้อนแม่ฉัน ดูเป็นตาแพงกันคักแท้เนาะ เก็บเกี่ยวความสุขความสบายใจนี้เอาไว้เลย เพราะหลังจากนี้จะมีแต่ความทุกข์แล้วฉันนั้น เมื่อคืนมีโจรขึ้นบ้าน ก็ไม่เชิงว่าขึ้นบ้านหรอก ก็คือมีโจรมาขโมยของ ก็ได้เงินลุงไป 1,500 ที่วงไว้นี้เป็นฮอยเกิบของโจร ทางบ้านก็เริ่มมีความกังวลใจว่าจะทำยังไงดีกับการจับโจรครั้งนี้ เพราะนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้ว ก็คือลุงฉันน่ะนอนอยู่ข้างล่างนะ โจรก็คือสงสัยเห็นกระเป๋าลุงฉันแหละ ก็คงจะซอกหา ฉันก็เห็นความผิดปกติ เพราะว่าฉันต้องตื่นไปทำงานตอนตี 4 ครึ่ง แล้วเจอกระเป๋าลุงวางไว้บนเก้าอี้ ก็คือเปิดทุกซอกทุกมุมเลย สัญชาตญาณของผู้หญิงมีความผิดปกติอย่างแน่นอน ตอนนี้ก็คือรอเช็คจากกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้าน นี่คงเป็นข้อเสียข้อหนึ่งเลยที่ถนนเข้ามาถึงบ้านและความปลอดภัยไม่ค่อยมี ก็ว่าจะซื้อกล้องวงจรปิดมาติดแล้ว ใครมียี่ห้อไหนที่แบบมันไม่แพง เอาไม่แพงนะทุกคน ไม่มีเงินซื้อ หรือใครมีกล้องวงจรปิดที่ไม่ใช้แล้วอยากทิ้งส่งมาให้ฉันได้เด้อ พักเรื่องเครียดแป๊บหนึ่ง มาต่อที่เจ้าลูกแมวของเรา วันนี้มีลมนะคะ คือร้อนแต่ว่ามีลม นางก็ขึ้นมานอนด้วยแป๊บหนึ่ง และนางก็ลงไปค่ะ ก็คือพวกเขาก็มานอนอยู่ข้างล่าง มานอนบ้านเพื่อนบ้านนะทุกคน ตรงนี้คือเย็นมาก และก็ไม่ต้องกังวล เพราะแม่คือแม่ฉันนะ แม่ฉันที่เป็นคนนะก็นอนอยู่ตรงนี้ด้วย นอนข้างบน นอนข้างบน หายห่วงไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ไปเลยนะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you tomorrow.